สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ ถ้าหากพูดถึงน้องหมาน่ารักน่ากอดแล้ว คงจะไม่แปลกใจเลยครับว่า ถ้าได้เห็นชื่อน้องหมาอลาสกัน มาลามิวติดอยู่อันดับต้นๆแน่นอน เพราะด้วยลักษณะของน้องหมาอลาสกัน มาลามิวที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ เหมือนกับตุ๊กตาหมีไซส์ใหญ่ครับ และก็ขนที่หนานุ่มของเขาทำให้ใครหลายๆคนนั้นแอบหลงไหล อยากจะเข้าไปฟัดหรือว่าเข้าไปกอดแน่นๆครับ และด้วยนิสัยที่ขี้อ้อน มีความใจดี มีความเป็นมิตรทำให้ความนิยมของการเลี้ยงนั้นเพิ่มมากขึ้นครับ แต่อลาสกัน มาลามิวก็มักจะถูกเข้าใจผิดครับ คิดว่าเป็นน้องหมาไซบีเรียน ฮัสกี้อยู่บ่อยๆ เพราะถ้าไม่ได้สังเกตให้ดี หรือว่าบางคนนั้นที่ยังไม่ค่อยรู้จักน้องหมาสายพันธุ์นี้มาก่อน ก็อาจจะคิดว่าเป็นน้องหมาไซบีเรียน ฮัสกี้ได้ครับ เนื่องมาจากลักษณะที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันมาก โดยเฉพาะสีขน และมีแหล่งกำเนิดจากประเทศที่อยู่เขตหนาวเหมือนกันครับ อย่างน้องหมาไซบีเรียน ฮัสกี้จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในดินแดนไซบีเรีย ซึ่งอยู่แถบตะวันออกของประเทศรัสเซียครับ ส่วนน้องหมาอลาสกัน มาลามิวนั้น ถึงจะไม่ทราบถิ่นกำเนิดที่แน่นอน แต่ก็ถูกค้นพบทางตะวันตกตอนบนของ阿拉สกาครับ ในดินแดนแถบอาร์กติกของประเทศรัสเซียเช่นกัน สมัยก่อนสหรัฐอเมริกานั้นจะครอบครองดินแดน阿拉สกาครับ และจุดประสงค์ของการใช้งานในสมัยก่อน คือ ก็คือการลากเลื่อนที่เหมือนกับ Husky อีกด้วยครับ จึงถูกมาเข้าใจผิดเสมอมา ถึงอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนระหว่างน้องหมาไซบีเรียน ฮัสกี้กับอลาสกัน มาลามิว วันนี้ทางช่องของเราเลยจะพาพบกับอลาสกัน มาลามิวแบบเน้นๆกันครับ จะเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลย เราไปดูประวัติความเป็นมาของอลาสกัน มาลามิวกันก่อนครับ อลาสกันนั้นเป็นสุนัขลากเลื่อนแถบอาร์กติกที่เก่าแก่ที่สุดสายพันธุ์หนึ่งครับ และตั้งชื่อตามชนเผ่าพื้นเมืองอินนุยที่มีชื่อว่ามานามุตผู้ซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่แถบชายฝั่งโคเซบูเซา ในทางตะวันตกตอนบนของ阿拉สกา ระยะเวลาก่อนหน้านี้ที่阿拉สกานั้นจะตกมาอยู่ภายใต้การครอบครองของสหรัฐอเมริกาครับ ดินแดนแถบอาร์กติกนั้นครอบครองโดยชาวรัสเซียผู้ค้นพบ阿拉สกาหรือว่าอัลเยสกาครับ ซึ่งมีความหมายว่าประเทศที่กว้างขวางใหญ่โต และมีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ก่อนแล้ว เมื่อชาวเอเชียติกแล่นเรือมาเทียบท่าที่ชายฝั่ง เนื่องจากถูกลมบังคับทิศทางในช่องแคบเบอร์ริง มาขึ้นบกที่ดินแดนตอนเหนือนี้ครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับไซบีเรีย เมื่อพวกเขานั้นได้กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอน ก็ได้เล่าขานเรื่องราวที่เขานั้นได้พบเห็นครับ เกี่ยวกับชนพื้นเมืองที่ใช้สุนัขลากเลื่อน จุดกำเนิดของผู้คนเหล่านี้ รวมทั้งสุนัขนั้นไม่มีใครทราบครับ แต่เราทราบแน่ชัดว่า แค่พวกมันนั้นได้อยู่ใน阿拉สกามาหลายชั่วอายุคน ทำนองเดียวกับต้นกำเนิดของสุนัขสายพันธุ์แถบอาร์กติกทั่วไปครับ ซึ่งไม่มีใครทราบถึงแหล่งกำเนิดที่แน่นอนครับ อลาสกันนั้นเป็นน้องหมาที่มีพละกำลังสูง อกลึก กล้ามเนื้อแข็งแรงมากครับ ลำตัวมีขนาดกระทัดรัด โครงสร้างนั้นเกือบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ขนาดสูงใหญ่ เมื่อยืนตรงมีความสง่างาม หัวเชิดสูงครับ สายตาแสดงถึงความตื่นเต้น อยากรู้อยากเห็น มีความเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา และเป็นมิตรครับ กะโหลกนั้นศีรษะกว้าง หูตั้งเป็นรูปสามเหลี่ยม กระบอกปากเรียวเล็กน้อย ไม่แหลม ไม่ยาว แต่ก็ไม่สั้นเกินไปครับ ขนชั้นนอกนั้นหยาบหนา ขนชั้นในอ่อนนุ่ม สีของอลาสกัน มาลามิวมีหลายสีครับ สีบนหัวลักษณะเหมือนกับสวมหมวก หน้าอาจจะมีสีขาวทั้งหมด หรือมีลักษณะเหมือนกับสวมหน้ากากครับ marking บนหน้านั้นมีลักษณะเฉพาะของสายพันธุ์ หางม้วนขึ้นพาดบนหลัง ขนาดของตัวผู้นั้นจะสูงถึง ยี่สิบห้า นิ้ว หนัก แปดสิบห้า ปอนด์ ส่วนตัวเมียนั้นจะสูง ยี่สิบสาม นิ้ว และหนัก เจ็ดสิบห้า ปอนด์ครับ จุดสังเกตที่แตกต่างกันระหว่างอลาสกัน มาลามิวกับไซบีเรียน ฮัสกี้ อลาสกัน มาลามิวนั้นหางจะเป็นพวงพุ่มสามารถตกได้ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วหางจะม้วนขึ้นพาดบนหลัง ส่วนไซบีเรียน ฮัสกี้หางนั้นจะเป็นพวงพุ่มและตก บางสถานการณ์นั้นอาจจะชี้ตั้งขึ้นครับ แต่จะไม่ม้วนพาดหลัง ใบหูของอลาสกัน มาลามิวจะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับขนาดตัวของเขาครับ แต่ไซบีเรียนนั้นหูของเขานั้นเป็นรูปสามเหลี่ยม มีขนาดปานกลาง สีตาของอลาสกัน มาลามิวจะไม่มีสีฟ้าเหมือนกับไซบีเรียนครับ และข้อแตกต่างที่สำคัญที่สามารถสังเกตได้ง่ายๆก็คือ ขนาดตัวของอลาสกัน มาลามิวจะใหญ่กว่าน้องหมาไซบีเรียนอย่างชัดเจนครับ อลาสกัน มาลามิวนั้นเป็นน้องหมาที่ฉลาดครับ ขี้อ้อน ใจดี มีความเป็นมิตร ซื่อสัตย์และก็จงรักภักดีกับเจ้าของครับ รักสันโดษ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีพละกำลังที่มาก และก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาครับ ต้องการการเอาใจใส่ดูแลจากเจ้าของ ซึ่งถ้าเจ้าของนั้นไม่เล่นกับเขามากเท่าที่ควร ก็อาจจะพาให้เขานั้นกลายเป็นสุนัขที่ขี้หงุดหงิด และก็ดุร้ายได้ครับ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ ในแต่ละวันนั้นเจ้าของควรมีเวลาให้เขานั้นประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ ในการพาเขานั้นไปทำกิจกรรม หรือว่าออกกำลังกายเพื่อเป็นการปลดปล่อยพลังงานในร่างกายครับ และสร้างสมดุลให้กับพลังงานของน้องหมาอีกด้วย การเลี้ยงดูและก็การดูแลอลาสกัน มาลามิว ต้องได้รับการดูแลขนเป็นพิเศษครับ เนื่องจากอลาสกัน มาลามิวมีขนสองชั้น ดกและก็หนา อาจจะทำให้พันกันได้ครับ สำหรับผู้เลี้ยงในประเทศไทยนั้นที่มีอากาศร้อนจัด และกลัวน้องหมาจะร้อน ก็ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำให้เขาบ่อยๆครับ เพราะหากอาบน้ำให้เขาบ่อยแล้ว อาจจะทำให้น้องหมานั้นสูญเสียน้ำมันได้ ผู้เลี้ยงนั้นอาจจะใช้วิธีการตัดแต่งขน เล็มขนให้สั้นแทน เพื่อคลายร้อนให้กับน้องหมาครับ การออกกำลังกาย เนื่องจากน้องหมาอลาสกัน มาลามิวเป็นน้องหมาที่มีพละกำลังมาก ทำให้เขานั้นต้องการการออกกำลังกายที่สูงครับ ผู้เลี้ยงจะต้องมีเวลามากพอ ที่จะพาน้องหมาสายพันธุ์นี้ไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเผาผลาญพลังงานส่วนเกินออกไปครับ นอกจากนี้การออกกำลังกายด้วยการพาเขาไปวิ่ง อย่างสม่ำเสมอในปริมาณที่พอดี จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการโรคข้อสะโพกเสื่อม ที่มักจะพบได้ในสุนัขพันธุ์นี้ หรือว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่ทั่วๆไปครับ ส่วนเรื่องอาหารนั้น ผู้เลี้ยงควรให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปมากกว่าให้อาหารแบบปรุงเองครับ เนื่องจากอาหารเม็ดนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการ ที่เหมาะสมและครบถ้วนมากกว่า เพราะช่วง ห้า เดือนขึ้นไป อลาสกัน มาลามิวนั้นจะโตเร็วมากครับ ทำให้น้ำหนักตัวนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดปัญหาการรับน้ำหนักของกระดูกครับ เนื่องจากกระดูกของเขานั้นจะเติบโตช้ากว่านั่นเอง การเลี้ยงอลาสกัน มาลามิวไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ครับ เพราะเป็นน้องหมาที่ว่านอนสอนง่าย ไม่สนมากนัก และก็ไม่ทำลายสิ่งของเท่ากับไซบีเรียน ฮัสกี้ครับ แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าของนั้นควรฝึกนิสัยขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่เขานั้นอายุได้ หกสิบ วันครับ เช่น การฝึกให้เขานั้นขับถ่ายให้เป็นที่ แล้วก็การกำจัดบริเวณในบางเวลา เพื่อเป็นการฝึกน้องหมาให้รู้ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งตั้งแต่เขายังเล็กครับ เพราะด้วยนิสัยที่กล่าวมาข้างต้นคือ รักสันโดษ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง และก็ด้วยความที่เขานั้นเป็นน้องหมาที่มีพละกำลังมาก ถ้าหากไม่ฝึกให้เขานั้นเชื่อฟังเราตั้งแต่ยังเล็ก ในอนาคตอาจจะเกิดความยุ่งยากในการควบคุมน้องหมาอลาสกัน มาลามิวก็เป็นได้ครับ สำหรับผู้เลี้ยงที่เหมาะสมสำหรับสายพันธุ์นี้ สำหรับผู้เลี้ยงที่อยากเลี้ยงน้องหมาอลาสกัน มาลามิวซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบขั้วโลก ขนของน้องหมานั้นจะมีลักษณะยาวครับ และหนาเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันความหนาว และก็น้องหมาสายพันธุ์นี้ อาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราที่ร้อนจัดครับ แต่ด้วยความน่ารักน่ากอดของสายพันธุ์นี้ ความนิยมนั้นจึงมากขึ้นเรื่อยๆครับ ผู้เลี้ยงนั้นควรมีความพร้อมด้านการดูแลน้องหมาในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับด้านอาหาร น้องหมาที่มีขนาดตัวใหญ่ก็จะกินมากขึ้นตามตัวครับ เมื่อเปรียบเทียบกับน้องหมาขนาดกลางและขนาดเล็ก ค่าใช้จ่ายในการฉีดวัคซีน การรักษาเมื่อน้องหมานั้นเจ็บป่วย ผู้เลี้ยงบางคนนั้นอาจจะเปิดแอร์ให้น้องหมาอยู่ ก็จะมีภาระต่างๆตามมา อย่างเช่นค่าไฟตามมาอีกด้วยครับ สิ่งที่ควรระวังเป็นพิเศษในการเลี้ยงอลาสกัน มาลามิว เมื่อน้องหมาอลาสกัน มาลามิวมีช่วงอายุประมาณ ห้า เดือนขึ้นไป เขาจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว น้ำหนักตัวก็จะเพิ่มมากขึ้นและรวดเร็วกว่าน้องหมาสายพันธุ์อื่นๆครับ แต่การเจริญเติบโตของกระดูกนั้นจะช้ากว่ามาก จึงทำให้ผู้เลี้ยงนั้นต้องควบคุมเรื่องอาหารของน้องหมาสายพันธุ์นี้เป็นพิเศษครับ และควรระวังเวลาเรานั้นเล่นกับเขาด้วยครับ เพราะด้วยขนาดตัวที่โตกว่าสุนัขพันธุ์อื่นๆ อาจจะทำให้เจ้าของลืมไปว่าน้องหมานั้นยังเล็ก ซึ่งยังมีการเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ จึงอาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวกับกระดูกและก็การรับน้ำหนักได้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับน้องหมาอลาสกัน มาลามิว น้องหมาสายพันธุ์ที่น่ารักและก็น่ากอดจริงๆใช่ไหมครับ แต่ไม่ว่าน้องหมาของเพื่อนๆนั้นจะเป็นน้องหมาที่น่ากอดหรือไม่ หรืออาจจะไม่น่ารักเท่ากับตอนเด็ก ถ้าเพื่อนๆที่คิดจะเลี้ยงแล้ว ก็ไม่ควรจะทิ้งเขาหรือว่าให้เขาตายเพราะไม่อยากเลี้ยงดูแล้วครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆ หรือว่าคลิปใหม่ๆช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ